ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปของชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนเนี่ย เราจะเรียนเรื่องจำนวนเต็มนะคะ นักเรียน จำนวนเต็มเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักก่อนว่าจำนวนเต็มเนี่ยคืออะไรนะคะ จำนวนเต็มก็คือจำนวนที่ไม่รวมเศษส่วนและทศนิยมอ่ะจำนวน ที่ไม่รวมเศษส่วนและทศนิยมนะคะ อันนี้จะเป็นความหมายของจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือจำนวนที่ไม่รวมเศษส่วนและทศนิยม หมายความว่าเป็นจำนวนที่นักเรียนเคยรู้จักมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป หกเนี่ย เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อย อะไรพวกนี้นะ เราจะเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มเลยนะคะนักเรียน แต่ถ้านักเรียนไปเจอ ศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ย ก็คือไม่ใช่จำนวนเต็มแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมเนาะ อ่ะ ทีนี้จำนวนเต็มนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทนะคะนักเรียน จำนวนเต็มเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามอย่างนะคะ หนึ่งก็คือจำนวนเต็มบวก สองก็คือจำนวนเต็มศูนย์ สามก็คือจำนวนเต็มลบนะคะนักเรียน เราจะมีทั้งหมดสามอย่างนี้ที่นักเรียนต้องรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันก่อนค่ะ ตัวแรกก็คือจำนวนเต็มบวกค่ะนักเรียน จำนวนเต็มบวกก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างเงี้ย แปดสิบหก หนึ่งร้อย อะไรต่างๆนานานะคะ นักเรียนที่เป็นจำนวนเต็มนะ ไม่ใช่แบบ ศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ ศูนย์จุดสอง ไม่ได้ ศูนย์จุดแปด ไม่ได้ อะไรพวกเนี้ยไม่ได้นะคะ หรือว่า หนึ่งส่วนสอง อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ นักเรียน พวกเนี้ยไม่ใช่ จำนวนเต็มบวกของเรานะคะ ก็คือจำนวนที่เราสามารถนับได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งล้านอย่างเงี้ย ถ้าเราเรียนนับไปเรื่อยๆนั้นมันก็ยังนับได้อยู่ แล้วมันก็ยังมีจริงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือจำนวนเต็มบวก ต่อไปสองนะคะ สองก็คือจำนวนเต็มศูนย์ค่ะ จำนวนเต็มศูนย์ง่ายเลย จำนวนเต็มศูนย์มีแค่ศูนย์เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ นี่คือจำนวนเต็มศูนย์ มีแค่ศูนย์เพียงตัวเดียวนะคะ สำหรับสามนะคะ ก็คือจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบนะคะ จะเป็นจำนวนที่นักเรียนยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เราจะมาเห็นกันตอนมหนึ่งเนี่ยแหละ เราก็จะเห็นอีกต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับจำนวนเต็มลบนะคะ ก็ได้แก่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้านะคะ ลบแปด ลบหนึ่งร้อย ลบ สองพัน อะไรแบบเนี้ย ก็คือเหมือนเป็นจำนวนที่นักเรียนเคยรู้จัก แต่ว่ามาใส่เครื่องหมายติดลบข้างหน้านะคะ นักเรียน อันนี้ก็จะคือจำนวนเต็มลบนะคะ ทำความเข้าใจง่ายๆตอนนี้ก่อน จำนวนเต็มคือจำนวนที่เป็นตัวเลขธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นทศนิยมแล้วก็ไม่เป็นเศษส่วนนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าจำนวนเต็มคืออะไร ต่อไปจำนวนเต็มเนี่ยมีสามอย่าง มีจำนวนเต็มบวกเต็มศูนย์เต็มลบ ซึ่งหลักการเขียนของมันก็คือเขียนเหมือนเดิมเลย แค่ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบเนี่ยมันจะเติมลบไปข้างหน้าแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของจำนวนเต็มนะคะ อ่ะ ต่อมา เรามาดูว่าถ้าสมมติว่าเราจะเขียนเป็นชาร์ตอ่ะเขียนความสัมพันธ์ของเขานะคะ เขียนความสัมพันธ์ของจำนวนเต็ม อันนี้ให้นักเรียนจดลงสมุดด้วยนะคะ นักเรียนอ่ะ จดลงสมุดด้วยค่ะ จดลงสมุดด้วย นะคะ จดลงสมุดด้วยนะคะ ให้เรียบร้อย นะคะ อ่ะสำหรับจำนวนเต็มเนี่ย เราจะเขียนแทนด้วยความสัมพันธ์ของจำนวนเต็มดังนี้ เรามีหัวใหญ่เลยค่ะ หัวใหญ่ของเขาก็คือจำนวนเต็มนั่นแหละ นั่นอ่ะคือหัวใหญ่ของเขานะคะ เนี่ยคือจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภท แบ่งออกเป็นอ่ะอย่างที่หนึ่งเลยจำนวนเต็มบวกอ่ะเรารู้แล้วจำนวนเต็มบวกนะคะ จำนวนเต็มบวก สองคือจำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มศูนย์นะคะ สามคือ จำนวนเต็ม ลบนะคะจำนวนเต็มลบ อ่ะ อาจจะใส่ตัวอย่างตัวอย่างจำนวนเต็มบวกเช่นอะไรบ้างอ่ะสองก็ได้ห้าอย่างเงี้ยสี่อย่างเงี้ยอ่ะได้หมดนะคะ แล้วแต่เลยนะคะสำหรับจำนวนเต็มศูนย์ก็มีแค่ศูนย์ตัวเดียวคนเดียวโดดๆเลยนะคะศูนย์ของเรา สำหรับจำนวนเต็มลบก็จะเป็นตัวอะไรก็ตามที่มีลบอยู่ข้างหน้าอ่ะลบสิบเอ็ดลบสิบแปด ลบยี่สิบหกแบบเนี้ยได้หมดเลยนะคะอ่ะนี่คือความหมายของจำนวนเต็มอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าจำนวนเต็มคืออะไรนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเขาบอกว่าแบบฝึกหัดจำนวนเต็มอันนี้ให้นักเรียนทำลงสมุดนะคะจดลงให้เรียบร้อยนะคะอ่ะลงสมุดได้เลยนะคะจดลงสมุดได้เลยนะคะนักเรียน อ่ะแบบฝึกหัดเรื่องจำนวนเต็มนะคะเขาจะมีตัวเลขมาให้เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดจำนวนต่อไปนี้คือกำหนดมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะให้นักเรียนแยกแยกว่าอันไหนเป็นจำนวนเต็มบวกอันไหนเป็นจำนวนเต็มศูนย์แล้วก็อันไหนเป็นจำนวนเต็มลบนะคะนักเรียนอ่ะเราเริ่มอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้นะคะอ่ะเราเริ่มดูตัวแรก ตัวแรกเนี่ยครูเลือกลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่ง เป็นจำนวนเต็มไหมเริ่มแรกเราดูก่อนเป็นจำนวนเต็มไหมอ่ะมันเป็นจำนวนเต็มเพราะว่าเลขของมันเนี่ยเป็นเลขที่เราเคยเห็นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นเต็มเต็มเลยไม่มีแยกย่อยเป็นจุดไม่มีแยกย่อยเป็นเศษส่วนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือจำนวนเต็มนะคะนักเรียนและมันเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มศูนย์หรือเต็มลบอ่ะให้เวลาคิดสามวิ อ่ะ ข้อนี้นะคะจะเฉลยว่าเขาเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ นักเรียนใช่ไหม เพราะว่าเขามีตัวติดลบอยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยได้ตัวที่หนึ่งแล้ว ต่อไปครูจะเฉลยเป็นบางตัวนะคะ และที่เหลือก็จะให้นักเรียนทำเองนะคะ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือเลขศูนย์ อ่ะ เลขศูนย์ เลขศูนย์เป็นยังไงเลขศูนย์ เลขศูนย์เนี่ยก็คือโดดๆของเขาอยู่แล้วเนาะ เลขศูนย์เนี่ยก็คือจำนวนเต็มศูนย์นั่นเอง อยู่ตัวเดียวเลยกับเพื่อนเลยนะคะ เลขศูนย์อยู่กับเพื่อนอะไร อยู่คนเดียวนะคะ เลขศูนย์นะคะ ไม่มีเพื่อนเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามก็คือหนึ่งร้อยส่วนสองเนาะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปว่าจำนวนเต็มคือจำนวนที่ไม่เป็นทศนิยมและเศษส่วน แต่จำนวนนี้มันเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่ามันเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า โอเค เฉลย ข้อนี้นะคะจะเป็นจำนวนเต็มนะคะนักเรียน ขั้นแรกคือมันคือเป็นเศษส่วนก็จริง แต่ว่ามันเป็นการกระทำที่เป็นการกระทำแบบการหารเนาะ เราเรียนมาแล้วตอนเศษส่วนเนี่ยเราสามารถตัดให้เขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการเอาหนึ่งร้อยไปหารสองก่อนค่ะ เอาหนึ่งร้อยหารสอง อ่ะ พอเรานำหนึ่งร้อยไปหารสองแล้วได้เท่าไหร่ จำการหารได้ไหมเนี่ย อ่ะ เราเริ่มหารก่อน เอาสองหารหนึ่งไม่ได้ อ่ะ ขยับมาเป็นสองหารสิบ สองอะไรได้สิบ สองห้าสิบ สองอะไรได้ศูนย์ อ่ะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ แสดงว่าตอนนี้หนึ่งร้อยส่วนสองเราเนี่ยมีค่าเท่ากับห้าสิบ เห็นไหม มันเป็นจำนวนเต็มหรือยัง เป็นจำนวนเต็มแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็เป็นจำนวนเต็มบวกอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า หนึ่งร้อย ส่วนสองเนี่ย เป็นจำนวนเต็มบวก นะคะ นักเรียน หนึ่งร้อยส่วนสองเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อ่ะ เราเสร็จไปแล้วสามตัว คือเอาง่ายๆว่าเศษส่วนเนี่ยมันไม่เป็นจำนวนเต็มก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่ามันสามารถหารได้ มันสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อะไรแบบเนี้ย เราจะต้องนำมันเนี่ยมาคิดก่อน มาหาคำตอบก่อน แล้วเราค่อยตอบว่าสรุปอ่ะ มันใช่จำนวนเต็มบวกไหม หรือมันเป็นจำนวนเต็มลบ หรือมันเป็นอะไรนะคะ นักเรียน หรือมันออกมาเป็นจำนวนเต็มศูนย์อย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ นะคะ อ่ะ ต่อมา เราลองมาดูข้อนี้กันบ้างอ่ะ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหก เนี่ยเป็นจำนวนเต็มไหม อ่ะ เฉลยก็คือ เจ็ดจุดหก นะคะ ไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะ นักเรียน เพราะว่ามันเป็นทศนิยม โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเขียนลงไป เพราะว่า เจ็ดจุดหก เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเต็ม เราก็จะไม่เขียนลงไปนะคะ เราก็ไปดูต่อ แล้วถ้าสมมุติว่านี่กระโดดมาดูตัวนี้บ้าง ตัวสีเขียวนะ สามจุดศูนย์ ล่ะ สามจุดศูนย์ เป็นทศนิยม แต่มันเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า อ่า เฉลยก็คือ สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะคะนักเรียน เพราะว่ามันคือจุดศูนย์ไง ถ้ามันเป็นจุดศูนย์เนี่ยครูเคยสอนไปแล้วเนาะ จุดศูนย์เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันก็คือมีความหมายเหมือนกับมันเป็นจำนวนเต็ม จุดทศนิยมข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่มีความหมายเลย เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยศูนย์จุด เอ่อ สักขอโทษค่ะ สามจุดศูนย์ เนี่ยก็หมายถึงว่าเขาคือสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นสามของเราเนี่ยก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะ เราก็เขียนลงไปว่า สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะได้นะนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเองนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งในคาบนะคะ นักเรียน อ่ะสำหรับอันเนี้ย ครูจะอธิบายเพิ่มเติมว่าจำนวนเต็มเนี่ยคือจำนวนที่ไม่เป็นเศษส่วนกับทศนิยมก็จริง แต่นักเรียนต้องพิจารณาก่อนว่าเศษส่วนของเราเนี่ยมันสามารถทำเป็นจำนวนเต็มได้ไหม มันสามารถตัดทอนเป็นจำนวนเต็มได้ไหม ถ้าหากว่ามันสามารถหารได้ ตัดทอนเป็นจำนวนเต็มได้ แสดงว่ามันก็คือจำนวนเต็มแล้ว นะคะ อันนี้คือเศษส่วน สองก็คือทศนิยมเนี่ยมันไม่เป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าหากว่าทศนิยมของเราเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์ มันจะเป็นจำนวนเต็มทันที เพราะหมายความว่าการเป็นจุดศูนย์เนี่ยมันก็คือจำนวนเต็มแล้ว นะคะ นักเรียน โอเคนะ ค่อยๆค่อยๆลองทำนะคะ เดี๋ยวครูจะตรวจให้นักเรียนส่งมาเราจะได้เข้าใจมากขึ้น สำหรับข้อที่เหลือ ข้อที่เหลือที่คุณครูทำเอ่อดาวสีเหลืองไว้นะคะ นี่ดาวสีเหลืองไว้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งครูมาได้เลย ส่งเข้ามาในกลุ่มเฟซนะคะ ครูจะรอตรวจเลยนะคะ ในคาบเรียนของเรา ส่งเข้ามาในกลุ่มเฟซได้เลยนะคะ นักเรียนอ่ะสำหรับวิดีโอนี้ครูก็จะจบคาบนี้ไปด้วยแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เจอกันในคาบต่อไปชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ